สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาโชว์สูตรตามเคยนะฮะ สูตร 20 เหรียญนะครับ ทำไงให้ได้ กำไรกลับคืนมานะครับ เดี๋ยวเราจะฝากแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่ง อ่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะทำสูตรให้ดูนะครับ แต่ว่าถ้าเข้าแล้วจะไม่ตบสู้นะครับ เพราะว่าตู้นี้ไฟ ต้องบอกว่าไฟไม่ปกตินะครับ 20 เหรียญนะครับ ไม่ให้ขาดทุนนะครับ ทำอย่างนี้ครับ กด Apple ไปแค่ 4 นะฮะ และที่เหลือเราอยากใส่อะไรใส่เลยนะฮะ ผมไล่อย่างนี้นะฮะ อย่างละ2ก่อน เหลือ4เหรียญนะครับ เรามาเล่นตัวที่ ง่ายๆอย่างนี้นะครับ และเราไปที่พอกดอย่างนี้แล้วนะครับ เราไปที่ บาร์10ทีนะครับ ไปที่ดาว5ทีครับ ไปที่775ทีครับ และกลับไปที่บาร์10ทีครับ หลังจากนั้นกด Y ตรงนี้2ตัวนะครับ พอกดสตาร์ทนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ กำไรจะเป็นอย่างนี้นะครับ กำไรจะเพิ่ม10ทีละ10ทีละ10นะครับ